พ่อ ค่ะ
เออดีไหมล่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามรายวันให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะจะเป็นสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะพ่องวดนี้เป็นของงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะคะโอ้มื้อนี้รายวันของพ่อเฮาบ่บ่ผิดหวังนะพ่อหกสามนี่โอ้ยแตกกระจายเลยเนาะเข้าสองรอบเลยนะพ่อหกสามปังอีหลีนะคะเป็นตัวเน้นเลย
อืม ว่า พอพอถามแม่มือนี่
ค่ะ
มียายผู้หนึ่งโทรมาหาพ่อว่า
ค่ะ
ไอ้ตอนตอนให้โตแล้วตอนไม่ใบไอ้อันว่าเอาได้เบอร์โทรว่าน้ำผู้ใดครับได้เบอร์โทรมาจากช่องแพร่พารวยว่าซั่น
อ่า ค่ะเพราะว่า
บัดนี้
เอฟเอค่ะ
เออก็เลยว่าเป็นนี่หยังล่ะครับแต่ก็โอ้ยเน้นนั่นอยากได้ตัวนี้เน้นเอาบอกว่าเน้นไปให้แล้วนี่ของช่องแพร่พารวยอันหาหาสุดแม่หาหาหางสะดอก
<laughs> ค่ะ
เออเน้นเน้นไหนแน่เน้นไหนแน่จ้าอาจารย์ว่าซั่น
ค่ะ
เออพ่อก็เน้นในซุปนี่ละ
ค่ะคือสิมานอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะเพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เป็นสาวกรายวันเนาะค่ะถ้าผู้ใดต้องการคือว่าอยากได้จ๊ะจ๊ะจังๆเนาะพ่อเฮาก็เน้นให้สำหรับออกช่องเฮาเพิ่นก็เน้นให้ทุกรอบเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ก็เข้าตัวเน้นอีหลีเนาะค่ะ
เออก็เน้นให้คือกันล่ะแม่นปล่อยไปให้โตแล้วครับโทรมาเอามาก็เน้นโตเก่ามันนั่นล่ะเออ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเนาะพ่อเนาะผู้ใดได้โชคได้ลาภเฮาก็ยินดีนำเนาะพ่อสูตรพ่อเฮา
แม่
เดินดีอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเฉียดไปแต้มเดียวเนาะพ่อพอเฮาฟันหกสองเนาะค่ะเลข
เออ
ออก
มันมาเข้า
ห้าสองแหม
มันมาเข้าหวยอันห้าน้อยมันตัวห้าสองอ่ะ
ค่ะมันสลับกันเนาะพ่อมือมือวันพุธเนาะ
โอ้
ห้าน้อยพอเฮา
ให้ห้าน้อยไปออกเหล้าเนี่ย
<laughs> สองรอบแล้วเนาะพ่อสองงวดแล้วเนาะสำหรับไอ้
สองรอบเรางวดนี่ก็อีกคือกันได้เลขประจำวันมันเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่าบ่เป็นหยังสูตรเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะเดินดีคือเก่าเนาะพ่อสำหรับงวดนี้ตตกลงแยกเหล้าเป็นเหล้าน้อยเป็นน้อยคือเก่าบ่พ่อเฮาเพราะว่าห้าน้อยพอเฮาจะฟันเน้นๆ
ย่านอยู่เด้ เออแยกคือเก่าน่ะล่ะคันมันบ่เข้างวดนี้คันมันมาเข้าห้าน้อยแล้วเล่าน่ะพ่อเสียเล่ากับน้อยเลย
ค่ะ <laughs> เอาให้จ้าๆเนาะค่ะสำหรับ
มันเป็นหยังคือ เออเอามันจะจ่ารถมากะซื้อเอาบ่มากะกะสิเน้นในหกโตคือเก่าล่ะซื้อเอารถ
<laughs> ค่ะ
อยู่หั่นล่ะ
พอเฮาเพิ่นก็อยากให้ได้โชคได้หมานเนาะค่ะอ้าวงวดนี้
เอออยากให้มันถือกันละ
ค่ะแม่นความเจ้าพ่อ
เดี๋ยวเนี่ยก็สิอ่านด้วยหานี่มันเข้าตาห้าน้อยโพดแม่เล่าอ่ะ
<laughs> แต่ห้าน้อยพอเฮาเพิ่นฟันที่ห้าน้อยก็บ่ผิดหวังเนาะผู้ชมแต่ก็รั่วบ่แตกน้อยก็แตกหลายนะคะยิ้มรับทรัพย์กันไปแล้วสำหรับสาวกรายวันมื้อนี้นะคะงวดนี้ลุ้นต่อเป็นงวดวันศุกร์นะพ่ออ้าวเริ่มที่ลาวพัฒนาก่อนนะพ่อนะเลขวิ่งเลขแล่นก็พ่อได้ตัวใดลาวเฮามื้อนี้
เออ ลาวมื้อนี้วิ่งสามกับศูนย์แล้วล่ะ
วันนี้มีสามกับศูนย์ค่ะ ค่ะ
มีสามหกสามเจ็ดสามแปด
วันนี้มีสามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดค่ะพ่อ
เออศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
ทีนี้ก็สี่หก สี่เจ็ดแล้วก็ สี่แปดนะคะ นี่คือชุดเต็มเซียนวาปีปทุมลาวพัฒนาพอเฮาจะคัดให้เก้าชุดเก้าหางน้องชม
เออ
มื้อนี้ จัดให้แต่เลขสองตัวคือเก่าบ่พอลาวพัฒนา
เออถ้าสองตัวก่อนลูก
ค่ะสองตัวก็ให้มาจังๆนะพอเอาเดียวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไป
แมนแมน
พร้อมๆกันก่อนนะคะท่านผู้ชมค่อยเน้นให้คือเก่านะคะวันนี้พอเฮาจัดให้มีสามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดก็พออ่าเน้นให้แฟนช่องเลยค่ะพ่อบาทที่นี่โตเน้น
เออ
เป็นที่น่าจับตานะคะ
เน้นสามเจ็ดสามแปด
เน้นไปที่สามเจ็ด สามแปดก็พ่อ
เออ
ค่ะ
บัดนี้ก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็มีศูนย์
โอ้ศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์แปดค่ะพ่อ อืม
เออนั่นแหละสี่ตัวและล่ะ
เน้นให้สี่ชุดสี่หางเน้นเน้นน้ำชมอ้าวมักชอบสูตรเซียนวาปีปทุมลาวพัฒนาแคปหน้าจอไว้ได้เลยน้ำชมที่นี่กะเป็นสูตรห้าน้อยนะพ่อ ห้าน้อยชุดเต็มคือเก่านะคะ
แมน
ห้าน้อยเซียนวาปี
สูตรห้าน้อยก็
วันที่ยี่สิบหก
ตำอีกคือเก่าละงวดนี่
ค่ะอ่ะ
เลขมันสองสูตรมันส้นกันหมึกว่านนี่ก็สองสูตรสองกับสามสองกับสามส้นกันหมดทั้งสองสูตร
ค่ะ ค่ะพอเฮากับฟันให้เลยนะคุณผู้ชม
งวดนี้ก็สามกับสี่สามกับสี่ สองกับสี่อยู่นี่
<laughs> ค่ะเอา
แตกอีกกับมืออื่นนี่
เอาสาธุพ่อให้แฟนช่องได้โชคได้หมานได้เงินได้ทองใส่เนาะพ่อเนาะเฮายังดีใจเนาะค่ะ
อืม แมน
เอาเลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดครับพ่อมานี่
สามสี่แล้วล่ะ
วันนี้เลขวิ่งเลขแล่นมีสามกับสี่ค่ะพ่อ
อืม
ที่นี่ก็จับคู่ค่ะ
จับคู่บัดนี้สามศูนย์สามสามสอง
จับคู่มีสามศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็สามสองค่ะพ่อ
เออสี่ศูนย์สี่สองสี่สาม
แล้วก็มีสี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็ สี่สามค่ะพ่อ
เออห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็มีห้าสี่ค่ะพ่อ
เออวันนี้ก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าสิบสี่
มีเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็มีหนึ่งสี่ครับพ่อ อ้าว
เออนั่นล่ะ
มือนี้ ค่ะอ้าวงวดนี้หลักร้อยได้จัดคือเก่าเป็นบ่พ่อ
บัดนี้อันนี้โลโลกกันอันนี้ไว้เนี่ย
ค่ะ
กันเบิ้นไว้เพิ่นมาไก่เพิ่นซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ
ค่ะ
อืมมีสองสองสามสามสี่สี่เบิ้น
อ๋อค่ะพ่อ เบิ้ลสามชุดเนาะค่ะคือสองสอง สามสามแล้วก็สี่สี่นะพ่อเนาะ ช่วงนี้เลขเบิ้ล
เออสี่สี่พอสิให้แล้วมื้อนี้หกหกเนี่ย
ค่ะ
พอเขียนนี่พอเลยบ่ปล่อยออกมาหกหกอีหลีบ่
เลขเบิ้ลออกดีเนาะพ่อช่วงนี้เนาะรายวันพิจารณาเอาเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะเลขหลักร้อยได้พ่อมื้อนี้ได้ตัวใด
อืม หลักร้อยมื้อนี้สองกับสามนั่นล่ะ
หลักร้อยจัดไปสองกับสามน้ำชมเอานี่คือชุดเต็มเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะ
เออ
พอเฮาบอกว่าสูตรนี่เดินดีหลายนะคะบ่อยากถิ่มจักชุดนะพ่อกะให้ที่แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเนาะค่ะงวดนี้พ่อเฮาจัดให้มีเลขเบิ้ลสามชุดเนาะคุณผู้ชมคือสองสองสามสามแล้วก็สี่สี่เป็นที่น่าจับตาคือกันเพราะว่าออกต่อกันหลายมือแล้วเนาะพ่อเลขเบิ้ลก็ได้เนาะได้วัน
แม่น
เอา
แม่น
ค่ะสำหรับชุดเต็มมือนี้นะคะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวพ่อเฮาจะเน้นให้คือเก่านะคะงวดนี้มีสามศูนย์ สามหนึ่งสามสอง สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สามแล้วก็ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งสี่ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้องละ
ค่ะ ทีนี้ตัวเน้นค่ะพ่อเน้นเป็นที่น่าจับตาแล้วค่ะเลขพ่อเฮา
เน้นสามศูนย์สามสองล่ะ
เน้นไปที่สามศูนย์แล้วก็สามสองค่ะพ่อ
เออสี่ศูนย์สี่สอง
ก็มีสี่ศูนย์แล้วก็มี สี่สองค่ะพ่อ
เออห้าสองห้าสี่
ห้าสองแล้วก็ห้าสี่เนาะค่ะ อ้าว
เออนั่นแหละล่ะ
เน้นหกชุดหกหางคือเก่าน้ำชมพอเฮาบอกว่างวดนี้มั่นใจฟันธงมาแท้ๆเขารั่วๆคือเก่าเนาะพ่อ สำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมเฮาเนาะค่ะผู้ชมพอเฮาก็ให้ความมั่นใจสำหรับห้าน้อยกับลาวนี่พอกะมั่นใจห้าน้อยคือเก่าบ่พ่อ
แม่น แม่นห้าน้อยนี่ ซ้ำมัน ซ้ำนั่งอยู่ในอันอันนั้นมันนั่นล่ะลูก
<laughs> ซ้ำหมุนเอาเองเล่นบ่พ่อ
ซ้ำซ้ำหมุนเอาเองโลดบ่พอต้องเว้ามันมันเข้าบ่บ่ขาดแม่ลูก
ค่ะ ค่ะฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อมักชอบสูตรพอเฮาเนาะค่ะ กะบ่แม่นว่าพอเฮาเว้าซื่อๆเนาะค่ะผู้ชมไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะคะสูตรพอเฮาเดินดีหลีเนาะคุณผู้ชมจนแฟนช่องได้โทรไปถามไปเน้นอีกรอบนึงพอเฮากะเน้นให้โตเก่าคือเก่าเนาะพ่อสำหรับชุดเต็มพอเฮาแล้วก็โตเน้นเนาะค่ะ
เน้นคือเก่า คันคันว่าอยากได้ตัวเดียวพอให้บ่เป็นดอกครับมันบ่ถูกมาเพิ่นก็สิว่าเฮาซื้ออยู่ในหันล่ะ
แม่นอันนี้แล้วแต่ดวงเนาะพ่อเนาะ
บ่มีพลาดดอก
ค่ะอ่า
เออ อยากกลับก็กลับไว้นำกลับไว้โลด
สาธุพ่อ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็แล้วแต่บุญไผบุญมั่นเนาะพ่อเนาะอันนี้ก็คือแนวทางที่เดินดีแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอ
อืม แม่นลางมือมันก็เข้าต่อตัวตรงๆลางมือมันก็เข้าตัวตรงตัวกลับสลับกันนำ
แม่นอันนี้เฮากะ
ก็เบิ่งเอา เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะ
จังได๋ก็ถูกแท้ล่ะ
อ้าวสาธุพ่อก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เลขพ่อเฮาแตกปังๆเข้าปังๆคือเก่าค่ะพ่องวดนี้ก็ได้ขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะพ่อให้พ่อได้โชคได้มาแล้วก็แฟนช่องเฮาได้โชคได้มากับพ่อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออดีละ